เปลี่ยนกาแฟเปลี่ยนใจป่ะ
โอลี <laughs> ไปมาแล้วครับ
อันไหนของหนู พี่
ครับ
พี่รู้เปล่าว่าพี่กาแฟหนู เรียกว่าอะไร
เอ่อ
อะ
เอ่อ
ไรอ่ะ
โอลี โอลี
แล้วของพี่
ของผมคืออะไรของผมคืออะไร
หนูไม่รู้ ไม่เคยรู้เลยว่าเขากินอะไรเชื่อป่ะ ไม่เคยรู้เลยว่าเขากินอะไรเชื่อป่ะพี่กินอะไร
ชาเขียว
ชาเขียว พี่กินชาเขียวมาตลอดเลยเหรอ เออ ไม่เคยถามกันเลยอะ
Coffee Frappuccino
อะไรนะ <laughs> อะไรนะพูดเด้ อะไรนะ
Coffee Frappuccino
เอาพี่รู้เหรอแล้วของของพี่ไม่ก็แต่ของพี่หนูไม่รู้
ผมเปลี่ยนตลอดไงมีช็อกโกแลตชาเขียวอะไรเงี้ย
เปลี่ยนกาแฟเปลี่ยนใจป่ะ เปลี่ยนกาแฟเปลี่ยนใจป่ะ <laughs> อ่ะ